ท่านนายกอยู่ไหมท่านนายก นายกท่านนายกเจริญพรท่านนายกได้มา เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เอาไม้มาอีกตัวหนึ่งโยมนะ ไม้ตัวหนึ่งอยู่ไหน อันนี้มนต์ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นธรรมดา การปล่อยวางสังขารได้เป็นสุขอย่างยิ่ง ต้องพิจารณาให้เห็นว่าสังขารทั้งหลาย ที่เราไปยึดไปถือว่าเป็นเราเป็นของเรา จะต้องมีวันสิ้นสุดลง ถ้าไปยึดไปถือ ไม่ปล่อยวางเวลาเขาจากเราไปก็จะทุกข์ถ้าใจมันเห็นความจริงแล้วถ้ามันปล่อยวางแล้วมันไม่ยอมมันไม่ร้องไห้ ไปบังคับให้มันร้องมันก็ไม่ร้อง เพราะมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะมันไม่ยึดไม่ติดแล้วไม่มีความอยากในสิ่งนั้นแล้ว รู้ว่ามันไม่ได้เป็นใครเลยสังขารร่างกายก็เป็นเพียงดินน้ำลมไฟนี้เอง ทำมาจากดินน้ำลมไฟ เป็นเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่ง คนที่ใช้ร่างกายนี้ไม่ได้ตายไปกับร่างกายของเขาสิ่งที่ตายก็คือดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่ลูกไม่ใช่สามีภรรยา เป็นเพียงร่างกายที่ทำมาจากดินน้ำลมไฟ ผู้ที่ใช้ร่างกายไม่ได้ตายไปกับร่างกายนี่คือสิ่งที่เราต้องหมั่นพิจารณาให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ในธาตุทั้งสี่นี้